สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่าครับกับช่องวิถีไท เขยภูไท channel ครับ มื้อนี้ เขยภูไทมี เมนูครับ อ่อมเขียดสะดิ้งครับ ขอเขียดสะดิ้งครับนี่ครับส่วนผสมครับ ใบสะพู แล้วก็ผักอีตู่แล้วก็หอมครับ พี่น้อง แล้วก็เบิ่งมาเบิ่งเขียดเด้อพี่น้องครับ ครับส่วนผสม นี่หม้อนี่พี่น้องเอ้ย ข่าตะไคร้ ลงหมดแล้วครับผักอีตู่ น้ำ ครับขอเฮ็ดน้ำอ้อจ้อครับเสร็จสะดิ้งครับพี่น้อง บ้านเราเอิ้นเขียดอีแอล่ะพี่น้องเอ้ย ครับ น้ำแห้ง น้ำแห้งจักหน่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเอาน้ำ เติมจักหน่อยแล้วก็ผักลงพี่น้องเอ้ย ผักใส่กันเด้อพี่น้องเอ้ย ผักใส่กันครับ ในนี้ก็มีเบิดซุผักครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ปีตู น้ำมาเจาะพี่น้อง เอาไม้ใส่ เฮ็ดติ่งมาแต่บ้านพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่บ่ได้ใส่พี่น้อง หาลางหม้องเขาเจ้าก็ใส่อันนี้อันนี้ มักบ่ใส่พี่น้องนะครับ ก็นะครับ เฮ็ดอีแอหน่อยครับพี่น้องเอ้ย โอ้หอมพี่น้องเอ้ยหอมครับหอม เขียดสะดิ้งเขียดขาคำ หาลางหม้องก็เอิ้นบ่คือกันนะพี่น้องเอ้ยพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนะครับพี่น้อง หอมคักพี่น้องเอ้ย เขียดสะดิ้งน้อยพี่น้องเอ้ย เขียดดิ้ง บ้านผมเราเอิ้นเขียดขาคำนะพี่น้องเอ้ย ครับ หาลางหม้องเขาเจ้าก็ใส่ครับพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่ใส่แล้วครับค้างค้างไว้โดนแล้วครับ พี่น้องเด้อพี่น้อง หอมใส่ผักขี้เลือดพี่น้องเอ้ยใส่อั่น ใส่อั่น ข้าวไหม้พี่น้อง คักพี่น้องคัก มาเด้อพี่น้องเด้อ หอมขนาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาก่อนสิ กินจักหน่อยกัน จักบวกกันพี่น้องเอ้ย คือเก่าแหละครับ อืมขาดไปเลยครับพี่น้อง มามามาพี่น้องมา โอ้ย คักคักคัก นี่นะครับเนี่ย มองข้ามมองเงี้ยนะครับข้ามมองเงี้ยเลย อืม นี่ครับ หอมผักอีเลิศผักอีเลิศพี่น้อง มาครับมา กินน้ำเกลือผู้ไทยพี่น้อง ตัวน้อยนะพี่น้องเอออาจจะเห็นบ่ชัดไปไหนครับ นี่ครับ ตัวน้อย มันคือตุ่มเบื้องนะพี่น้องเอ้ย ครับ โอ้ครับพี่น้อง นอนกินเที่ยครับ มาครับมาครับพี่น้องกินน้ำกันครับ